กายบริหารคอ ประกอบด้วยการยืดกล้ามเนื้อบ่า กล้ามเนื้อยกสะบัก และกายบริหารกล้ามเนื้อคอส่วนลึก ท่าที่หนึ่ง ยืดกล้ามเนื้อบ่า มือข้างเดียวกับบ่าที่ต้องการยืดไขว้หลัง เอียงศีรษะไปด้านตรงข้ามกับใช้มือช่วยดึง ให้ศีรษะเอียงหันหน้ามาด้านเดียวกับด้านที่ต้องการยืด จนรู้สึกตึงแต่ไม่ปวด ค้างไว้ สิบห้า วินาที ทำซ้ำ สามรอบ ท่าที่สอง ยืดกล้ามเนื้อยกสะบัก ก้มและเอียงศีรษะไปด้านตรงข้าม พร้อมกับใช้มือช่วยดึง ให้ศีรษะก้มและเอียงจนรู้สึกตึง แต่ไม่ปวด ค้างไว้ สิบห้า วินาที ทำซ้ำ สามรอบ การบริหารกล้ามเนื้อคอส่วนลึก ท่าที่หนึ่ง เก็บคางชิดคอ ค้างไว้โดยการนับ หก วินาที ท่าที่สอง เก็บคางชิดคอ พร้อมกับยกศีรษะขึ้นเหนือหมอนเล็กน้อย และวางลง ท่าที่สาม เก็บคางชิดคอ พร้อมกับยกลำตัวส่วนบนขึ้นและวางลง ท่าที่สี่ เก็บคางค้างไว้ หก วินาที ในท่ายืน